สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม PP KAIYOY และเรามาอยู่กันในเกม Mortal Kombat 1 อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาทำตามคำขอของ สมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่ขอตัว Havik มาเนาะ โดยวันนี้ผมก็จะมาสอนคอมโบง่ายๆของ Havik กับ Kameo Sareena นะครับ ก็บอกเลยว่าตัว Havik นี่เป็นตัวที่คอมโบแม่งโคตรโง่นะฮะคอมโบง่ายแต่ว่า damage แม่งสูงมากนะฮะ ไปเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยดีกว่า ท่าแรกจะมีชื่อท่าว่า Neo Palm ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะ Neo Palm กดโดยการ ADJ นะฮะ ในคีย์บอร์ดนะ จะเป็นท่าแบบนี้ ADJ โป้ง เป็นการเสกลูกอะไรแดงๆมาใส่ศัตรูก็ไม่รู้นะฮะ โดยท่านี้มันต้องเชื่อม timing กับอีกท่าต่อไปนั่นก็คือท่าที่มีชื่อว่า Gust Buster นะฮะ ท่านี้กดโดยการถอยหลัง ถอยหลัง II เป็นแบบนี้นะฮะ กดหลัง II เป็นการชก2ทีเนาะ โดยมันจะยากในตอนแรกสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่ามันต้องกะ timing นะฮะ แต่ผมก็จะมี trick สำหรับ timing อยู่ บางทีเราเสกมาอย่างเงี้ย เนี่ยเราไปอย่างเงี้ย บางทีไอ้ลูกเรากะไม่ถูกว่าไอ้ลูกบอลมันจะแบบ เนี่ยครับ ถ้าเรากะไม่ดีเนี่ย คอมโบมันจะไม่เชื่อมกันนะฮะ ถ้าเรากะไม่ดีนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะได้แค่78 แต่ถ้าเราใช้เทคนิคกับผมเนี่ย มันจะเชื่อมแบบนี้ ดูไม่ออก ถ้าเชื่อมมันจะขึ้น154 แต่ถ้าไม่เชื่อมมันจะ นี่ มันจะได้แค่78 ก็คือมันจะออก ศัตรูมันจะบล็อกได้ครับ ถ้าเราทำแบบไม่เชื่อมเนาะ โดยทริคง่ายๆที่ทำให้ท่า Neo Palm กับ Gust Buster มันเชื่อมกันเนี่ย ก็คือการ dash ครับ หลังจากเรากดท่านี้ปุ๊บ ให้เรา dash แล้วเราก็กด หลัง II Gust Buster ต่อ timing มันจะพอดีเนี่ย สังเกตจากไอ้ตรงลูกบอลนะครับ พอลูกบอลมันอยู่ประมาณตรงอกไอ้ฮาวิกอะ แบบมันเริ่มลอยออกมา เนี่ย ที่มันลอยค้างอยู่ตรงหน้าอกนิดนึงอะ ให้เรากด dash นะ แล้ว dash ADJ ลอยนิดนึง dash ADJ ลอยนิดนึง dash ประมาณนี้นะฮะ ไปลองฝึกกันดู พอเรา dash เสร็จเข้าไปปุ๊บ เราก็กดหลังครับ แล้วก็ II ไปได้เลย กดต่อกันไปเลยนะฮะ โอเค มาดูกันช้าๆ ADJ ลอยอยู่ dash จะได้154 อันนี้ก็คือขึ้น3ฮิต ก็คือ2ท่านี้มันได้เชื่อมกันแล้วนะฮะ เอาใหม่ dash dash แล้วปั๊บปั๊บเลยนะฮะ dash dash แล้วหลัง II dash dash หลัง II ไปอย่างนี้เลยนะฮะ ดูตรง ที่มุมซ้ายก็ได้นะครับ ว่าผมเนี่ยกดติดต่อกันเลยเนาะ dash dash หลัง II dash dash หลัง II ADJ บอลลอยนิดนึง dash dash หลัง II ลองไปฝึกกันดูนะฮะ หลักๆถ้าเราได้ไอเริ่มตรงนี้ต่อไปเราก็สบายแล้วนะ เพราะว่ามันก็จะใช้ท่าซ้ำๆกัน ต่อไปก็จะเป็นท่า ของคามิโอซารีน่านะครับ ก็คือการ ถอยหลังแล้วก็กดเรียก ประมาณนี้ ถอยหลังกดเรียก ก็เป็นง่ายๆเนาะ มีชื่อท่าว่า Clear Blade เดี๋ยวผมตั้งแป๊บนึง โอเค คราวนี้เรามาลองเชื่อมกันดู เรามาลองเชื่อมท่า Neo Palm กับ Gustbuster กันก่อน คามิโอไว้ก่อน เอาสองท่านี้ก่อน ปั๊บปั๊บ เดี๋ยว เฮียกดผิดไอสัตว์ ADJ เอาเฮีย ADJ dash dash เอาเฮียกดผิดกดผิด ADJ dash dash II ADJ dash dash II ADJ dash dash เสร็จแล้วพอเราต่อยปั้งปั้งไปเนี่ย พอเรากดไอ ถอยหลัง II เสร็จแล้วให้เรากดเรียกมาต่ออย่างนี้เลยฮะ นี่ ถอยหลัง II เรียกต่อเลย ประมาณนี้นะฮะ คราวนี้เรามาลองเชื่อม 3 ท่า พร้อมกันดูนะฮะ นั่นก็คือ Neo Palm Gustbuster แล้วก็ท่าของ Kameo Clear Blade จะเป็นไงไปดู ADJ dash dash II ปั๊ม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 อันน่าเฟี้ยวจัด ADJ dash dash II คือถ้าอยากกดแบบสบายๆนะ คือ ผมจะทำการโดยการแบบกด ผมจะกดถอยหลังค้างไว้เลยนะฮะ เพราะว่าท่าที่ใช้อะส่วนใหญ่มันเป็นท่าที่ถอยหลังค้างไว้ใช่ปะล่ะ หลังจากผมแดชเข้าไปแล้วเนี่ย ผมจะกด ถอยหลังค้างไว้เลย แล้วเราก็กด II แล้วก็เราก็จะกด ตอนเราเรียกคามิโอเราก็ไม่ต้องปล่อยมือจากปุ่มเดินนะฮะ ก็กดถอยหลังค้างไว้เลย แล้วก็กดแค่ปุ่มเรียก มันก็จะได้สบายๆมือหน่อยนะฮะ โอเค ดูอีกที ADJ dash dash II เรียก นะครับ จะสังเกตว่าผมกด ถอยหลังค้างไว้เลยนะฮะ เอ ไอ้เหี้ย ADJ dash dash II เรียก ได้ประมาณนี้ พอเพื่อนๆได้คราวนี้ท่าที่จะเติมต่อไปก็คือท่าเดิมนะฮะ นั่นก็คือ Gustbuster เป็นไงไปดู ADJ dash dash เนี่ยไม่ใช่ dash Gutbuster ก็คือวนอย่างเงี้ยครับ พอเราเสร็จเคลียร์ base ครั้งแรก แล้วก็ Gutbuster ต่อ แล้วก็เคลียร์ base ต่อ แล้วก็ Gutbuster ต่อ ก็คือวนอยู่เงี้ยฮะ combo แม่งโคตรโง่ แต่ damage ที่ได้ก็สุดยอดนะฮะ เรามาดูจนถึง Gutbuster ครั้งสุดท้ายกัน ไปดู ADJ dash dash เรียก Kameo Gutbuster เรียก Kameo Gutbuster อีกที คราวนี้แล้วก็เดินทางมาถึงท่าสุดท้ายนะฮะ เร็วชิบหายนะฮะ แม่งเป็นตัวที่ combo โง่ มันโง่จริงๆ แต่มันมีประสิทธิภาพมากนะ แล้วก็กดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่มาก ท่าสุดท้ายที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยก็คือท่าที่มีชื่อว่า Enchant Twist ต่อโซ่นะฮะ ต่อโซ่ท่าเหี้ยอะไรไม่รู้ กดโดยการSAL นะฮะ เป็นแบบนี้ แต่เราจะ amplify ไปด้วย นั่นก็คือการกด ตอนเรากด L ให้เรากด O พร้อมกันนะ กด L พร้อมกับ O SALO พร้อมกัน มันก็จะมีเสียงปิ้วขึ้นมานะ ก็คือเรา amplify เสร็จแล้ว ปกติไม่กด amplify เนี่ย จะได้ 111 กด amplify ปุ๊บ ได้มาเป็น 185 นะฮะ ก็คือหลังจากเรากดไอ้ Gutbuster ครั้งสุดท้ายเสร็จเนี่ย เราก็กด SALO ต่อได้เลยนะ ถอยหลัง II SALO มันก็จะเชื่อมกันแบบนี้ ถอยหลัง II SALO หลัง II SALO ประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูแบบเต็มๆกันเลยนะฮะ เรียก Kameo Gutbuster เรียก Kameo ไปอีกทีแล้วก็ SALO เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ได้ damage มาทั้งหมด 430 นะฮะ ไปดูกันอีกที ADJ dash dash เข้าไป Gutbuster เรียก Kameo Gutbuster เรียก Kameo Gutbuster อีกที แล้วก็ SALO พร้อมกัน ประมาณนี้เนาะ สมมุติถ้าเกิดเรามีเกรด Kameo อันเดียว แล้วก็ลดทอนมาเนาะ สมมติตอนนี้ผมมีซารีน่าแค่เกรดเดียวเนาะ จะทำยังไงก็ไปดูกัน dash เข้าไป แล้วก็ย่อมานะ ย่อมา ก็คือกด Gutbuster แล้วก็ไปอันนี้ต่อเลย เพราะเรามีเกรดซารีน่าแค่อันเดียว damage ที่ได้ก็เป็น 380 แม่งก็ยังเยอะอยู่ดีนะฮะ เทียบกับความง่ายของการกดเนี่ย ของมันถือว่า damage มันเยอะมากนะฮะ คราวนี้ช่วงสุดท้ายเราก็มาในการเชื่อมกับ Fatal Blow ทำยังไงนะฮะ การเชื่อมกับ Fatal Blow ตอนสุดท้ายเรากดไอ้ Gutbuster ใช่ไหมครับ แทนที่เราจะกดไอ้ท่าเนี้ย เราก็เปลี่ยนมาเป็นกด Fatal Blow แทน ปั๊บปั๊บ อย่างนี้แทนนะฮะ เป็นไงไปดู ADJ ยัดเข้าไป เรียก Kameo Gutbuster เรียก Kameo Gutbuster แล้วก็ Fatal Blow เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ แล้วบอกได้ว่า damage แม่งโคตรสุด ประมาณ 50% ได้นะฮะ ไอเยสเค คีทาน่า main กูกด combo มึงอีกไอตัวเฮี้ยนี่ combo อย่างโง่ แม่ง damage เยอะกว่าอีก นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มือใหม่น่าจะลองหัดดูเนาะ เป็นตัวที่เล่นสนุกแล้วก็ combo ง่าย นะครับ สำหรับวันนี้ผมพีพีไข่ย้อยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะ ใครมี ข้อสงสัยหรืออยากจะดูตัวอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ จบกันเพียงเท่านี้ขอสวัสดีครับ